รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดลแม่แรงไฮดรอลิก การทำโมเดลแม่แรงไฮดรอลิก วัสดุอุปกรณ์ กระดานไม้สำหรับรองเป็นฐานของโมเดล กระดาษลังสำหรับประกอบตัวโมเดล กระบอกสูบขนาด สิบ และ ยี่สิบ ซีซี สายยาง คัตเตอร์ ปืนยิงกาวและแท่งกาวร้อน ขั้นตอนการทำ กำหนดขนาดของโมเดลให้สมส่วนกับขนาดของกระดาน จากนั้นทำการวัดกระดาษลังและตัดส่วนประกอบของโมเดลด้วยคัตเตอร์ นำส่วนประกอบของโมเดลมาเชื่อมติดกันด้วยกาวร้อน โดยนำกระดาษส่วนที่เป็นเสามาติดให้ตั้งฉากกับไม้กระดาน และนำกระดาษลังส่วนที่เป็นคานมาติดกับกระบอกสูบขนาด ยี่สิบ ซีซี และดึงกระบอกสูบยืดออกให้สุด จากนั้นนำกระบอกสูบดังกล่าวมาติดกับเสา โดยไม่ให้เสาและคานติดกัน นำกระบอกสูบขนาด สิบ ซีซี ไปสูบน้ำเข้าให้เต็ม และเชื่อมกระบอกสูบทั้งสองขนาดเข้าด้วยกันด้วยสายยาง นำกระบอกสูบเล็กมาติดกับไม้กระดาน จากนั้นทำการทดสอบการทำงานของโมเดล จากโมเดลที่ได้ อาศัยหลักการของกฎปาสคาล กฎปาสคาลได้กล่าวว่า เมื่อเพิ่มความดัน ณ ตำแหน่งใดๆ ในของเหลวที่อยู่นิ่งในภาชนะปิด ความดันที่เพิ่มขึ้นจะถ่ายทอดไปทุกๆจุดในของเหลวนั้น จากกฎของปาสคาลมีการนำมาประยุกต์ใช้โดยสร้างเป็นเครื่องกลผ่อนแรงหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือ แม่แรงไฮดรอลิก แม่แรงไฮดรอลิกประกอบไปด้วย กระบอกสูบและลูกสูบสองชุดเชื่อมถึงกัน ภายในกระบอกสูบบรรจุของเหลวเอาไว้ ข้อดีของแม่แรงไฮดรอลิก สามารถยกงานที่มีน้ำหนักเยอะได้ดี ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องออกแรงมากนัก คณะผู้จัดทำ นางสาวรัตนาภรณ์ ลิ้มสุวรรณ เลขที่เจ็ด นางสาววริศรา ศรีนวลสด เลขที่แปด นางสาวบุญญณี พึ่งตระกูล เลขที่สิบแปด นายธนากร แก้วชัยโย เลขที่สิบเก้า นางสาวนิรมล สะตะ เลขที่ยี่สิบสอง นางสาววรรณภา พูลเทียบรัตน์ เลขที่ยี่สิบเจ็ด ขอขอบคุณครับ